สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นดรีม100ตัวนี้เป็นรหัส S นะครับ บังลมเป็นสีเดียวกับรถแต่ตอนนี้ซื้อสีขาวมาใส่นะครับผม รถสีสวยเดิมๆนะครับ สีเดิม สีเดิมนะครับ ซี่เดิมไม่เคยขึ้นเลย สภาพโดยรวมรถสมบูรณ์แบบมากครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ทรงสวยนะครับ รถทรงสวยครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆเลย ชึ่งเดียวติดนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ 0968746429 ขอบคุณครับ